ต้องทำภารกิจอะไรบ้างฮะในหนึ่งวัน
ก่อนแข่งเราก็จะเดินมาเซ็ตรถก่อนว่าเราดูรถรถรถจะขี่เนี่ยว่าคันไหนมั่งต้องคุยกับช่างทุกสนามครับทุกครั้งแล้วก็ก่อนที่จะแข่งเราก็ต้องคุยตลอดการที่เรารถมาซ้อมเราก็ต้องบอกว่าช่างการที่เราขี่รถออกไปในแต่ละรอบเนี่ยเราต้องได้อะไรกลับมาบอกช่างว่ารถ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันดีต่างกันยังไงครับ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ
อาร์มระยองครับผมสวัสดีครับ
มีเพื่อนๆและน้องๆหลายๆคนเลยแบบว่าอยากให้พี่อาร์มเนี่ยถ่าย vlog ให้ดูว่า
ครับผม
ในหนึ่งวันเนี่ยก่อนจะแข่งขันจนถึงแข่งขันเสร็จเนี่ยพี่อาร์มต้องทำภารกิจอะไรบ้างฮะในหนึ่งวัน
ก็อย่างแรกก็ตื่นนอนพี่
ตื่นนอน ถ้าไม่ตื่นเรียบร้อยไม่ได้ไป
ไม่ได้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 
อ่า
ก็ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันครับแล้วก็กินข้าวอย่างเอ่อ ก็กินข้าวตามปกติ
ครับ
แล้วก็ มาสนามเพื่อมาปรับสภาพอากาศกับสนามก่อนว่าวันนี้แดดยังไงร้อนไหมอะไรไหมก็ถ้าร้อนมากก็ไปแอบอยู่ในรถก่อนแป๊บนึง
อืม อ่า
แต่ก่อนแข่งนี่ก็คือ
แอบเงียบใช่ไหม
ใช่
<laughs>
แต่ก่อนแข่งแล้วก็จะเดินมาเซ็ตรถก่อนพี่
ครับ
ก่อนแข่งเราก็จะเดินมาเซ็ตรถก่อนว่าเราดูรถรถรถจะขี่เนี่ยว่าคันไหนมั่ง
ครับ
วันนี้เราต้องแข่งกันนี้สมมติว่าเราขี่รถช่างบอม
อ่า
ร้อยเอสตองใช่ไหม
ครับ
ช่างเล็บนนท์ร้อยเอสตองเนี่ยเราก็มาเช็คก่อนแล้วว่า
ครับ
เช็คเดียวเช็คยางเช็คอะไรก่อนเลย
ก็คือเช็คความดันยาง
ใช่เช็คคลัตช์เช็คระบบเอ่อทุกอย่างเช็คพูดง่ายๆว่าช่างก็มีส่วนในการเช็คของช่างอยู่แล้วแต่ตัวขี่ก็สำคัญเหมือนกันว่าต้องเช็คลมยางเอง
อ่า
ต้องเช็คมือคลัตช์เองเช็คคันเร่งเอง
ครับ
ใช่ครับประมาณนี้
ก็นี่ก็คือจะเสร็จการเตรียมเตรียมตัวรถ
ใช่ใช่
แล้วในเรื่องการฝึกซ้อม
ฝึกซ้อมก็เหมือนกันเลยลูกพี่
ครับ
เราใช้วิธีเดียวกันคือว่าต้องเช็ดเองทุกอย่าง
อ่า
แค่แค่แบบว่าลูกพี่มีหน้าที่แค่เติมน้ำมันเอ่อเช็ดเครื่องยนต์ให้แรง
อืม
เรามีหน้าที่ออกไปบิด แล้วก็ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ลมยางเราต้องเช็คเอง
ครับ
มือคลัตช์เราต้องทำเอง
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็ พออยู่หน้าเส้นแล้วเป็นหน้าที่ของเราแล้ว
ครับ
ใช่ครับแต่การฝึกซ้อมก็ก็จะอย่างเหมือนเหมือนการกินข้าวกินวิตามินออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ยพี่
แล้วการฟิตซ้อมร่างกายออกกำลังกายอย่างเงี้ยทำอย่างไงทำอย่างไรบ้าง
ถ้าผมไม่ได้ซ้อมรถนะผมก็จะอยู่บ้านผมจะพักผ่อนได้เพียงพอแล้วก็ ช่วงว่างๆก็จะออกไปว่ายน้ำกับลูก
อ่ามีว่ายน้ำด้วย
ใช่ ว่ายน้ำว่ายน้ำพี่
อ่า เอยโยอยู่ผมลุงเอครับ แล้วก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถสี่วาล์วและรถแรงๆ
สวัสดีครับ
จะต้องมีนะฮะ
ครับ เป็นของ เอ็น เค Racing
Combustion Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับ เกจที่มี range นะครับถึง สี่ร้อย พี เอส ไอ เลยพี่กู้
ครับและมีสองจังหวะอ่ามีสองจังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับ ไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หัว ปลดนะครับ ทุกชิ้นนะครับ เป็นหัวแบบสอนลมนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนแล้วที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เอาไว้ใช้งานนะ ใครที่เล่นรถสี่วาล์วอยู่
ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้ สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ เอ็น เค Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้ว แล้วก็ลุงเอ็กซ์นะครับ ลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go
การพูดคุยกับช่างวางแผนยังไงบ้างในการแข่งครั้งหนึ่ง
ทุกสนามพี่
ครับ
ทุกสนามเลยบอกพี่สนามเนี้ยสมมติว่าแต่ละสนามเนี่ยที่รายการจัดใช่ไหมครับ
ครับ
บางรายการเป็นสองร้อยเมตรบางรายการเป็นสี่ร้อยเมตรบางรายการเป็นหกร้อยเมตรเราต้องปรับคุยกับช่างทุกสนามเลยว่าพี่อันนี้ต่อไปเนี่ยเราแข่งสองร้อยเมตรนะเราต้องปรับสเตอร์ใหม่เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่นะ เปลี่ยนเอ่อฝาสูบใหม่นะเปลี่ยนอะไรทุกอย่างใหม่หมดเลย
ครับ
ต้องคุยกับช่างทุกสนามครับทุกครั้งแล้วก็ก่อนที่จะแข่งเราก็ต้องคุยตลอดการที่เรารถมาซ้อมเราก็ต้องบอกว่าช่างการที่เราขี่รถออกไปแต่ละรอบเนี่ยเราต้องได้อะไรกลับมาบอกช่างว่ารถ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันดีต่างกันยังไงครับ
อืม
นี่วันนี้เลย
นี่ก็เป็นภารกิจในหนึ่งการแข่งขันของอาร์มระยอง
ใช่
ครับ
ซ้อมก็ขี่เราวันแข่งเราขี่เหมือนซ้อมก็พอ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมก็ต้องใส่เสื้อวงล้อสตองที่ผมมั่นใจในการขับขี่ทุกครั้งทุกคนจะเห็นนะในรายการใหญ่ๆผมจะใส่เสื้อวงล้อสตองที่ผมมั่นใจตัวนั้นคืออันนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจของผม
ไปชมการฝึกซ้อมอาร์มระยองในวันนี้กันเลยครับ ไป let's go
ครับผม Let's go.
มาริโอเมืองไทยวิชาจันแก้ว พร้อมพร้อมแล้ว ภูวรัตน์ทรัพย์อุไรอาร์มระยอง ได้ครับ ร้อนชิบหายเลยโอ๊ตมือพังไอ้สัตว์เพิ่งเบิร์นไปก็โหอีเหี้ยดู จิงจกสะดุ้งปี้ พับเข้าให้มาอีกคนนักมือระเบิด โบ๊ะบะ ยัง อีกนิดหนึ่งต้องขอนิวอ่ะนะดูทรงนะ ขอนิวขอนิวต้องมาดึงล้อหน่อย ต้องมือขวาลังสิตนี่แหละฮะ โขนิวคนเดิม มาหาดูแก่นปทุม มานี่ดีกว่านี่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 ขอนิวคนเดิมครับ ไอ้มารู้ไหมสัตว์ รถกูทำกับมึงเออ แม่ โอ้โหเจียวเจ้า แบบนี้จะตามไปทางเฉพาะทางหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับและนี่คือ เอ็น ที โอ นี่คือ เอ็น ที โอ หกจุดสี่ห้าหนึ่งครับยังไม่ทันที่สองอ่ะเฮืออ่ะเฮือ
การแข่งขันนะครับ ถ้ามีการ service รถเขาจะเดินเวลาข้ามได้สองนาทีแล้วตัดสิทธิ์นะครับ
รับทราบครับพี่ เอาละครับ คันนี้คือรองแชมป์ประเทศไทยที่บุรีรัมย์ครับ วันนั้นรอบชิงครับแปดเอาไปชิงกับ เค ดี อาร์ อย่างสูสีครับ ที่บุรีรัมย์ แชมป์ หกสามเชิญเลยครับหกสามไม่ชักขึ้นแล้วชักได้เลยครับ หกสามไม่ชักครับ เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือรองแชมป์ประเทศไทยที่บุรีรัมย์ครับ มิสเตอร์บอมรังสิต หกสี่เจ็ดสองอันดับสามครับ สองกับสามอยู่ที่รังสิตครับหนึ่งอยู่ประชาสงเคราะห์ บี เอ็ม ช็อปครับ เสียเบาๆทีเคจันทบุรี เสียไม้หมูสด โกนิวคนเดิม นีรันเก้าแปดครับเมรายรัชดาเพย์บอยร้อยลัก แก่นปทุมไกล เอาละฮะ อ๋อชนะสิบทิศครับ โมฮัมหมัดนักรองประธานไดเวียดนามโกนิวคนเดิม มิสเตอร์บอมเจออฟลักสิต พร้อมแล้ว หกจุดหกศูนย์สี่ครับไม่ทันต่อด้วยอีกหนึ่งคันครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.